ชาชนบางส่วนแล้วก็เป็นส่วนใหญ่ของประเทศนะครับตอนนี้เจอปัญหาเรื่องหนี้ครับนั่นก็เลยเป็นที่มาของรัฐบาลที่มีการประกาศว่าปีนี้จะเป็นปีแห่งการแก้หนี้ซึ่งดำเนินมาตรการออกมาเยอะแยะมากมายร่วมกับธนาคารแห่งประเทศไทยมาติดตามกันครับ คุณสุพัฒนพงษ์ พันธ์มีเชาว์ท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานท่านก็เปิดเผยนะครับระหว่างที่เป็นประธานเปิดงานมหกรรมร่วมใจแก้หนี้มีหนี้ต้องแก้ไขเริ่มต้นใหม่อย่างยั่งยืนครับซึ่งจัดขึ้นโดยกระทรวงการคลังและธนาคารแห่งประเทศไทย โดยท่านก็บอกนะครับว่าสองปีที่ผ่านมาการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า กระทบต่อรายได้ของภาคประชาชนก็ส่งผลให้หนี้ครัวเรือนนั้นปรับตัวสูงขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆครับ ซึ่งในช่วงที่ผ่านมารัฐบาลก็ได้มีการออกมาตรการดูแลบรรดาลูกหนี้ไม่ว่าจะเป็นการพักชำระหนี้ซึ่งช่วยดูแลประชาชนกว่าสิบล้านรายมูลค่าหลายล้านบาทครับแต่ว่าปัจจุบันก็ยังมีลูกหนี้ที่ต้องการความช่วยเหลือสามล้านรายที่ต้องเข้าไปช่วยแก้ไขหนี้เพื่อให้ประชาชนนั้นสามารถดูแลตัวเองได้ครับ งานนี้คุณสุพัฒนพงศ์บอกว่าจะจัดให้ลูกหนี้ผ่อนชำระหนี้ได้ตามความสามารถในการชำระหนี้ของผู้กู้แต่ละรายซึ่งแน่นอนครับว่าตรงกับความต้องการของลูกหนี้มากยิ่งขึ้น โดยมีกว่าหกสิบสถาบันการเงินเข้าร่วมมหกรรมการแก้ไขหนี้ในรอบนี้ไม่ว่าจะเป็นสถาบันการเงินและที่ไม่ใช่สถาบันการเงินหรือว่า non bank เป็นต้นนะครับ ดังนั้นคุณอาคมเติมพิยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านก็กล่าวถึงเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะครับบอกว่าขณะนี้เศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัวดีขึ้นแต่ปัญหาหนี้ยังคงมีอยู่ครับและงานมหกรรมร่วมใจแก้หนี้นั้นก็จะเป็นไปตามนโยบายของนายกรัฐมนตรีที่กำหนดให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เป็นปีแห่งการแก้ไขหนี้ครับ โดยจะแบ่งเป็นสองช่วงด้วยกันช่วงแรกดำเนินการโดยธนาคารแห่งประเทศไทยก็จะเน้นแก้ไขหนี้ออนไลน์ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บี โอ ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับอันนั้นคือทางฝั่งของแบงก์ชาตินะครับส่วนถ้าเป็นช่วงที่สองทางกระทรวงการคลังก็จะมีการสัญจรไปยังภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศ โดยจะสัญจรนะครับตั้งแต่พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ต่อเนื่องกันไปจนถึงมกราคมปีหน้าเลยนะครับเพื่อเป็นการดูแลหนี้ให้กับภาคประชาชน ที่สำคัญคือไม่จำกัดเฉพาะผู้ที่อยู่ในระหว่างการชำระหนี้ครับแต่ว่ารวมไปถึงผู้ที่เป็นหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือว่า เอ็น พี แอล โดยจะเริ่มต้นตั้งแต่ สี่ถึงหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่กรุงเทพมหานคร หลังจากนั้นจะเริ่มสัญจรไปต่างจังหวัดครับ เช่น สิบแปดถึงยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบห้า นี้ก็จะไปที่จังหวัดขอนแก่น ส่วนถ้า สิบหกถึงสิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า จะขึ้นเหนือเลยนะครับไปที่จังหวัดเชียงใหม่ และวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะไปที่จังหวัดชลบุรี และวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะลงใต้ครับไปที่หาดใหญ่ ส่วนอีกด้านหนึ่งครับคุณพยงศรีวณิชกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนและประธานสมาคมธนาคารไทย ท่านก็บอกเลยนะครับว่าปัญหาโควิด สิบเก้า ทำให้ลูกหนี้หลายรายเจอกับปัญหาครับโดยณเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยสิบสาม มีระบบธนาคารพาณิชย์ที่เป็นลูกหนี้ หกล้านหนึ่งแสนบัญชีมูลค่า สี่สิบสอง ล้านล้านบาทด้วยกันนะครับ โดยธนาคารได้เข้าไปช่วยเหลือลูกหนี้ผ่านมาตรการปรับโครงสร้างหนี้ โดยมีการนำเงินกู้ก้อนใหม่เพื่อไปชำระคืนแก่เจ้าหนี้เดิมหรือว่ารีไฟแนนซ์และก็มีการเติมสภาพคล่องด้วยนะครับ ทำให้เดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นี้ลูกหนี้ก็ลดลงมาเหลือเพียงแค่หนึ่งล้านหกแสนบัญชียอดหนี้เหลือประมาณ สองล้านล้านบาท ตรงนี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงประสิทธิภาพในการช่วยเหลือของธนาคารพาณิชย์นะครับ นอกจากนี้ก็ยังเป็นการผลักดันให้เกิดคลินิกแก้หนี้ซึ่งช่วยไกล่เกลี่ยหนี้ได้มากถึง แปดหมื่นเจ็ดพัน รายส่วนการช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี รายเล็กผ่านสินเชื่อฟื้นฟูดอกเบี้ยต่ำก็ใช้เม็ดเงิน สามแสนสองหมื่น ล้านบาทก็สามารถช่วยได้ หนึ่งแสนสามหมื่น ราย ซึ่งจากมาตรการทั้งหมดครับก็ทำให้หนี้เสียในช่วงโควิด สิบเก้า ที่สูงถึงร้อยละ สามจุดศูนย์สี่ ล่าสุดก็เหลือร้อยละ สองจุดแปดแปด นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจครับอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ครับจะได้ไม่พลาดทุกรายการสดแล้วก็คลิปวิดีโอที่น่าสนใจมากมายครับ